ระหว่างที่ประชาชนต้องรอให้ปะยางเสร็จก็ช่วยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำด้วยค่อยมาคิดเงินจากผมทีหลัง พี่น้องครับเราประชาชนต้องช่วยกัน พึ่งพาใครไม่ได้ แล้วก็มีตำรวจเร็วๆอยู่ตลอดเส้นทางนั้น เราต้องจดบัญชีไว้คิดบัญชีกับมันแต่ว่าต้องให้พี่น้องประชาชนของเรา มาทันการร่วมชุมนุมขับไล่ยิ่งลักษณ์วันที่ 22 ธันวาคมนี้ให้ได้เราต้องช่วยกัน และถ้าเป็นไปได้ ขอแนะนำพี่น้องประชาชนว่า อย่าเดินทางกลางคืน ให้พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางกลางคืน เดินทางกลางวันดีกว่าเห็นหน้าเห็นตามันชัด มันทำอะไรกับเราจะได้รู้จะได้เห็นจะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที สำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพ พี่น้องครับ สองครั้งที่ผ่านมา วันที่ 24 พฤศจิกา วันที่ 9 ธันวา พี่น้องชาวกรุงเทพ น่ารักที่สุด ออกมาเดินถนนกันแทบทุกคนทุกบ้าน ของอย่างนี้พี่น้องครับถ้าเคยทำเช่นแล้วครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็ทำง่ายขึ้นเที่ยวนี้มาเถอะครับมาร่วมกันอีก เพื่อให้พี่น้อง มีความฮึกเหิม แล้วก็ พี่น้อง สามารถที่จะตัดสินใจ ที่จะออกมาร่วมกันขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันที่ 22 ผมจะเดินนำกระบวน พาพี่น้องชาวราชดำเนิน ไปเชิญชวนชาวกรุงเทพให้มาเดินกระบวนร่วมกันโดยจะจัดกระบวนเดินในวันที่ 19 และวันที่ 20 นี่ครับ เพราะว่าพี่น้อง ที่มาค้างแรมอยู่หน้าเวทีนี่ก็ รู้สึกว่าเส้นสายมันยึดเต็มทีแล้วอยากจะออกเอ็กเซอร์ไซส์ หลายคนเพิ่งมากรุงเทพเป็นครั้งแรกก็งานนี้เพราะฉะนั้นวันที่29วันที่19วันที่20ผมจะพาเดินชมกรุงเทพกันให้สนุกไปเลย วันที่19นี้ครับ รับประทานอาหารเช้ากันเสร็จ ผมก็จะเดินนำพี่น้อง ไปทางผ่านฟ้า ไปถนนนครสวรรค์ ผ่านนางเลิ้ง แล้วก็เข้าถนนเพชรบุรี ไปเลี้ยวขวาที่ถนนอโศก ไปทะลุ ถนนสุขุมวิท ดูบ้านดูเมือง แวะทานอาหารกลางวันกันที่ปลายถนนอโศกตัดกับสุขุมวิท แล้วเราก็เดินล่องถนนสุขุมวิทกลับมา ผ่านนานาผ่านเพลินจิตผ่านชิดลมผ่านศูนย์การค้าสยามผ่านสนามกีฬาผ่านเจริญพงษ์ผ่านอรุพงษ์แล้วกลับมาพักผ่อนก่อนฟังปราศัยที่เวทีราชดำเนินเหมือนเดิม ขณะที่เราเดินกระบวนไปนี้ เราก็จะแจกหนังสือพิมพ์ ที่เราทำฉบับพิเศษ เป็นหนังสือพิมพ์ของมวลมหาประชาชนเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายออกมาร่วมกระบวนการไล่ยิ่งลักษณ์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้นะครับว่า พี่น้องชาวกรุงเทพที่เคารพ กราบขออภัยขอโทษไว้เป็นการล่วงหน้า วันที่ 19 ธันวาคมนี้รถจะติดมากที่ถนนเพชรบุรีและถนนสุขุมวิทเพราะพวกผมจำเป็นต้องไปชวนคนมาเดินกระบวนไล่ยิ่งลักษณ์ครับขอโทษที เรามันเคยเดินขบวนไกลที่สุดในโลกมาแล้ว จากศูนย์ราชการ มาที่หน้าทำเนียบ20 กว่ากิโลเมตรมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดินวันที่19วันเดียวมันไม่หายเส้นยึดวันที่20เดินใหม่อีกรอบนึงครับ วันที่20เราจะออกเดินจากราชดำเนินผ่านฟ้าไปหลานหลวงไปสะพานขาว เลี้ยวซ้ายเข้าหัวลำโพง แล้วก็ไปถนนพระรามสี่เลี้ยวขวาเข้าสีลมไปเยี่ยมพี่น้องชาวสีลมกันหน่อย แล้วจะพักทานอาหารกลางวัน ที่สีลม ตรงใกล้ๆกับถนนนราธิวาสถ้าพี่น้องสีลมจะมีน้ำมีส้มสุกลูกไม้มาเลี้ยงเราด้วยก็ขอขอบคุณไว้เป็นการล่วงหน้า จากนั้น เราก็เดินผ่านถนนนราธิวาสเข้าสี่พระยา เลี้ยวซ้ายเข้าแยกหัวลำโพงและแวะเยี่ยมญาติเราที่เยาวราชสักหน่อยครับพี่น้องครับ แล้วก็เดินมาทางสะพานเหล็กทางวังบุรพามาวัดสุทัศน์แล้วก็ มาถนนดินสอกลับมา ราชดำเนินปราศัยกันเหมือนเดิมคืนนั้น พรุ่งนี้ วันที่18ฟิตเอาไว้ นวดไว้ดี มาเดือนนี้วันที่19ยืดเส้นยืดสายกันแล้ว20อีกวัน21ให้พักเต็ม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 ทั้งวัน22วันดีเดย์เอาจริงไล่ยิ่งลักษณ์มากันทุกคนทุกแห่ง มาดูกันว่าคราวนี้ได้กี่ล้าน ถ้ามันยังหน้าด้านคราวหลังเอาอีก ไล่มันไม่มีหยุดไล่ไม่มีเหนื่อยกูเกิดมาเดินทั้งชีวิตไล่มึงทั้งชีวิต ไม่ชนะไม่เลิก เดินให้รองเท้าสึกก็จะซื้อคู่ใหม่เดินต่อ ดูสิว่าหน้ามันกับส้นรองเท้าเราใครมันจะไปก่อน พี่น้องทั้งหลาย พลเมืองดีอย่างเรา สู้อย่างสันติสู้อย่างอหิงสาไม่มีอาวุธไม่ใช้ความรุนแรง <coughs> ก็ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น เดินมาล้านหนึ่งมันเฉยเดิน2 ล้านมันเฉยเดิน5 ล้านมันเฉยเดินมา10 ล้านเดินจนมากกว่าคนที่จะเลือกมันเป็นผู้แทนราษฎรทั้งพรรค เดินจนถึงวันที่พี่น้องข้าราชการทั้งหลายทั้งพลเรือนตำรวจทหารเห็นใจประชาชนและทิ้งมันมาอยู่ข้างเรา เดินซื้อใจข้าราชการ ดูสิว่าเขาเห็นใจเรามั่งไหมเดินรองเท้าสึกไปหลายคู่แล้วออกมาได้ละมั้ง ต้องลงทุนพี่น้องต้องลงแรงครับ แล้วไม่ต้องมาคาดคั้นผมอีกต่อไปว่าเมื่อไรจะจบจบเมื่อมันจบอะไรครับจบเมื่อมันอยู่ไม่ได้นะครับ ให้ตั้งใจไว้อย่างเดียวว่ากูจะต้องไล่มึงจนกว่ามึงอยู่ไม่ได้จนกว่ามึงจะออกไป นั่นแหละครับถึงจะเป็นวันจบของเรา หมดภารกิจนี้แล้วก็กลับบ้านได้ มันไม่ออกไปก็เราไล่ไม่เลิก นัดกันเป็นครั้งเป็นคราว5 ล้าน10 ล้าน15 ล้าน20 ล้านไล่มันไปเรื่อยไล่เรื่อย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  พี่น้องทั้งหลาย ขอให้ช่วยบอกกันต่อไปนะครับว่าเราตกลงนัดหมายกันแล้ว ส่วนกิจกรรมของวันที่ 22 จะทำอะไรกันบ้าง จะค่อยมาแถลงให้ฟังทุกคืนทุกคืนเป็นระยะระยะ ขณะนี้มีบางคนมาแนะนำแล้ว ว่าวันที่ 22 เราอาจจะขออาสาสมัครเฉพาะผู้หญิงล้วนๆ เฉพาะผู้หญิงล้วนๆ แล้วไปที่บ้านยิ่งลักษณ์เลย เอาผู้หญิงเท่านั้นกระเทยก็ไม่เอา เพราะเดี๋ยวจะหาว่าไปใช้ความรุนแรง เราจะเอาผู้หญิงล้วนๆถือดอกไม้ไปเลยไปพูดกันตามประสาผู้หญิงเปิดอกคุยกันว่าเธอเอ๋ยออกไปได้แล้วอย่าด้านอยู่ต่อไปเลย เพราะถ้าเอาผู้ชายไป เดี๋ยวจะหาว่าเราทารุณ แล้วไปคุกคาม ขนาด2 คืนก่อนผมพูดเพียงแต่ว่า คุณยิ่งลักษณ์ ถ้าคุณยังด้านอยู่ยังดื้ออยู่ไม่ออกคนเขาจะเกลียดคุณมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดคุณก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้คุณก็ต้องพาลูกชายคุณไปอยู่ดูไบเพราะฉะนั้นให้ครูมาสอนภาษาอาหรับลูกชายคุณได้พลางๆ ผมพูดแค่นี้พี่น้องครับ มันเล่นกันใหญ่เลยว่าไอ้กำนันสุเทพเนี่ยโหดร้ายไปข่มขู่เด็ก กูไม่ได้พูดกับเด็ก กูพูดกับแม่ของเด็ก เพราะฉะนั้นเอาใหม่ ต่อไปนี้ไม่พูดถึงแล้วเด็กเล็ก เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปข่มขู่เด็กเราไม่ใช่คนชั่วอย่างนั้น ฟาดแม่เด็กมันตรงๆเลยดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เล็งกันตรงๆเลย เอายิ่งลักษณ์เลยนะไม่พูดถึงคนอื่น ยิ่งลักษณ์ แล้วก็จะเป็นลูกเป็นผัวไม่เกี่ยว ยิ่งลักษณ์ออกไปคนเดียวก็มันตามไปเป็นพรวนแล้ว หลายคน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ประกาศชัดเจน การไล่ยิ่งลักษณ์อย่างเป็นทางการครั้งใหญ่คือ